มาจ้ะ นัวๆแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าพี่น้องมื้อจะพามากินตำกุ้งสุกแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องกุ้งตัวพอดีกินพี่น้องจ๋า บ่ใหญ่แฮงเด้อจ้ะพี่น้อง มาพี่น้องมา มานัวมาแซ่บไปนำกันอืม มึงหาน้ำมันก่อนพี่น้องจ๋า อืม มาจ้ะ อืม อืม กวางตุ้งดอก อืม น้ำกระเด็น อืม แมงวันกวนพี่น้อง ปูได้งามงาม ซื้อกระเจ้ามาพี่น้องจ้า เห็นมันงามโพดเอ๊ะน้ำตำนัวๆเลยพี่น้อง มาจ้ะ อืม บ่ได้แกะเปลือกดอกพี่น้องตัวมันน้อย นัวๆแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง อืม นัวคัก ผักสลัดกรอบๆ อืม อืม บ่ได้ตำมาหลายพี่น้องจ้ะ หัวกุ้งก็แซ่บเลยพี่น้อง อืมน้ำนัวแห้งเลย อืม นัวๆ อื้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า